สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ตามแนวทางของพ่อหมอดูตาทิพย์ครับ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับเนาะหมอดูตาทิพย์ไม่ใช่ว่าจะดูอ่าดูหมอแม่นอย่างเดียวครับบอกเลขก็แม่นครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่างวดที่แล้วนะครับเนาะของพ่อก็พลาดครับ เอฟ ซี ครับไปฟังว่าพ่อพลาดเพราะอะไรโค้งสุดท้ายไม่ได้มาตามไม่รู้ว่าโค้งสุดท้ายพ่อได้อะไรหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแนวทางทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะไปฟังพ่อหมอจะเล่าให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ครับอ้าว
สวัสดีพ่อ
แม่น
งวดที่แล้วเก้าโดดเลยบ่พ่อ
ไปเลยเอา
อ่าสี่งวดติด
ห้าสี่งวดติด
อืมเขามาใหม่เด้งวดนี้
ไม่
ฮะ
เขามาอยู่
ค่ะพ่อ
เอาเลย
เก้า
เก้าเขามาอีกแล้วบ่พ่อ
แม่น
ส่งท้ายปี
โอ
แม่น้
ครับ
อ้าวพี่น้องอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ครับ
เลขฝันว่าได้ไปบ้านเก่า
เอา
เอา
มาอีกแล้ว
บ้านแต่พ่อแต่แม่แต่เกิดพุทธะ
ครับผมอืม
โอ้
บ้านเลขที่เก้าสิบหก
เออเอาแล้ว
ขึ้นไปนอนอยู่เทิงเฮียนซั่นนี้
ขึ้นไปนอน
ครับ
แม่น
ได้ขึ้นไปนอนเลยงวดนี้
อืม
พี่ชายเอ้า
ลืมปิดประตู
มึงมาอยู่จังไดวะซั่นเอ้าก็เฮียนเจ้าของมาตัว
อืม อา
มาหลายเที่ยแล้วเด้ล่ะมานอนอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
แต่เราตายแล้วดิ
โอ้
คือคนบ่ตายนี่ล่ะ
ครับอืม
มาถาม
อืม
เก้าหก
อืม
โอ้ขึ้นไปนอนจบเจียเลยว่าพอเนาะ
แม่นขึ้นไปนอนเทิงเฮียนเลยแต่ย่านตะเกียดฝันเห็นเฮียนมันเป็นเจ็ด
โอ้
โอ้อีกแล้วบาดนี้
เออแต่บ้านเลขที่มันเก้าสิบหก
อืม ครับผม
เออ
โอ้มันเป็นไปได้เนาะพ่อเก้าหกเจ็ดก็ได้
เก้าหกเจ็ด
เอ้าแม่นบ่ล่ะคือหลุดปาก
<laughs>
พ่อท่านว่า
เอาบ้านเลขที่เก้าสิบหก
เออ เออ
แม่น
แต่ว่าคันท่านเห็นฝันเห็นเฮียนระวังเจ็ดพร้อม
ก็ฝันเห็นเฮียนแต่มันเป็นเจ็ดนะ
อื
ไปตีใส่แต่หามันบ่เข้า
ม
โอ
ครับผม
โอ
เป็นแต่เจ็ด้
้
ต้องเจ็ด
เออ
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือบ้านเลขที่เก้าสิบหก
แม่นเอาเก้าหกกันล่ะไปยามใดมันบ่ใครฝันเด้
ครับผม โอ้ ครับ
อืม
ฝันไปมันเข้าอยู่
โอ้ฮอด
แต่เกินนี้มันสิเป็นจั่งใดฝันว่าได้ไปนอนอยู่
โอ้ไปนอนเลย
แม่น
อืม
เฮียนก็อยู่ของเก่าเป็นเก่าแต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วเดะ
ครับ
โอ
โอ้้
ไปเบิ่งน่ะเขาม้างเขา
บ่มีเรือน
อ๋อรื้อออกเบิดแล้ว
แม่นแต่ฝันน่ะเห็นของเก่าอยู่น่ะ
โอ
อ๋อ้ ของเก่าเป็นไปได้เนาะ
เป็นภาพเก่าๆคือจั่งเขามีอีหลีแต่กี้สมัยแต่เก่าพู้นน่ะ
เออเป็นเฮียนโบราณแล้วก็
โอ้ ค่ะ
หลังคามุงเกล็ด
โอ
โ
้
อืม
อ้
แป้นเกล็ดน่ะ
ครับผม
ครับผม
เอาแป้นเฮ็ด
หลังคา
อ่า
หลังคาน่ะ
ครับมัน
จ้ะ
มุง
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นคือเกล็ดคือเกล็ดปลานี่เพิ่นเอิ้นว่าเกล็ดพญานาคเนาะ
แม่น ซุมื้อมันบ่มีแล้ว
บ่มีเลยบ่
อืมบ่มีแล้วพ่อ
หายาก
เป็นเฮียนสองหลังแฝด
โอ
ครับ
ติ้ดกัน
อืม
ขึ้นไปนอนบ่มีผู้ใดเดะเห็นแต่อ้ายน่ะมา
อืม
เออ
เอ้าไปนอนอยู่จั่งใดว่าซั่นโอ้ยสินั่นสิไปหยังเฮียนเจ้าของมาหลายเที่ยแล้วว่าเว้ากัน
อ๋อ
คือคนบ่ตายนี่
โอ
ครับ
อื้ ม คนเก่าสิมาบ่เนาะ
อ๋อเมียขึ้นแม่นหยังน้อเนี่ยคือบ่เป็นเลขเป็นเบอร์ว่าซั่น
ครับ
เออ
อืม
มาก็มาเสี่ยง
ครับ
พ่อเอามาเสี่ยงอีกบ่บัดนี้
แม่น
อืม
เก้าหก
เอาเก้าหกมา
ครับ
พ่อเอาเก้าหก
เสี่ยง
อ่า
อืม
อ่า
ฝันว่าได้ขึ้นต้นไม้
โอ้
ขึ้นไปสูงเลย
ขึ้นต้นไม้
อืม อือ
ขึ้นไปสองคน
อืม
เด็กน้อยก็ปีนขึ้นไปน้ำก้นว่าซั่น
นั่น
อ๋อ
น้อยๆพอประมาณ สองสาม ปีนี่ล่ะ
อ๋อ ครับผม
ข้านขึ้นไปเอาเท่านั้นศูนย์วือวือขึ้นมันขึ้นมาหยังมันจะขึ้นมาเพิ่นว่า
เออ
จะว่าขึ้นไปหยัง
เออ
เออ
อ๋อ
ปีนยันเล็กน้อยไว้
โอ
ต่ำ
้
เออ
ลง
โอ้
ตกคมเลย
ตกลงไปไปถึกเป็นขี้ตมฟงพากโอ้ยตายบ่เหลือดอกว่าซั่น
เออ เออ
เออ
ปองงองเป็นยังลุกขึ้นแลนติ้นไปเลย
โอ้
อืม
เล็กหน่อย
เล็กน้อยนะ
บ่ตาย
ครับ
เด็กตกลงล่าง
เด็กน้อย
อ่า
หนึ่งอยู่ข้างล่าง
อืม
ขี้ตมเป็นหยัง บัดนี้
เออ
ฮะตีใส่สี่หนึ่งสี่สองแล้ว
โอ้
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 พ่อตีง่ายตัวนี้ไม่ตียากว่าซั่นเพิ่นว่าตีให้พร้อมสี่หนึ่งสี่
อา ครับผมอือ เออแม่นอีหลีเดะเนาะอืม
อ่า
สอง
ล่างความบ่พ่อ
แมนถีบลงลงล่างนี่
อ่า
เออ
ถีบลงล่าง
โอ้ทีลงล่าง
ถีบลงตกลงไปโอ้ยมาสร้างเป็นให้เท่านี้ว่าสั่น
โอ้ อืม
จังได้ไปศูนย์วื้อวื้อขึ้น
เออ
คันมันตายสิว่าศูนย์มันบ่ตาย
ครับ
น้อย
อืม
มันแล่นหนีเตะ
เออ
เออตกลงไปแล้วปรากฏว่าคือให้หน้านี่เลี้ยวไปเป็นเป็นน้ำเป็นตม
อืม ครับผมอืม
ฟงขี้ตมฟงพากโอ้ยตายแล้วเด็กน้อยบาด
อืม เออ
อืม
จังไหนหล่นตัวลุกขึ้นมาขี้ตมแปดโตเนี่ยเนี่ย
เออ
เออ
แล่นไปเลย
อืม
กูบอกว่ามึงบ่ให้มึงขึ้นมาเพิ่นว่า
เออ
เสด็จผู้เมียขึ้น
โอ้
โอ้
ครับ อืม ได้แล้ว ข้างล่างนี่ สี่หนึ่ง สี่สอง ติพ่อ
อืมเอาเอาเลขเก้าหกไปเสี่ยงดินี่
แม่น
อืม เลขเก้าหกไปเสี่ยง
เออ
อืม ได้ฮอดเลขล่างบัดนี้
เอ่อสงสัยมันเป็น
ฮะ
สี่มาใส่เก้าหกหก
เอ่อมันสิอยู่ล่างน่ะเก้าหก
ฮะ
ฮะ
ถีบเล็กน้อยลงล่างดิ
โอ
ถีบเล็กน้อยลง้ล่าง
เออ
เป็นล่างหมดเลย
ขึ้นไปแล้วฮู้อยู่ว่าขึ้นไปไหมมันต้องเก้าอยู่
เออ
เออ
ขึ้นไปสองคน
ครับ
เออ
อืม ขึ้นไปสองคน
แม่น
อืม
เฒ่าท่อกันละอายุท่อกันจักว่าปีนไปคืออีหยัง
ผู้เฒ่า
ฝันน่ะปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปจักว่าไปเอาอีหยัง
ครับผม อืม ครับผม
เก้าเก้าเก้าสองบ่พ่อบน
อืม จั่งว่าบนสิเป็นตัวใดเนี่ยน่ะ
หมายเก้าเก้าเนาะกับเก้าสองเนาะ
เออเก้าเก้า
มันมา
ขึ้นไปสองคนนี่ว่าติ
เออ
ไปสองคนนี่
ผู้เฒ่าขึ้นสองคนเด็กน้อยปีน
อืม
ผู้เด็กน้อยขึ้นไปเท่าๆนั้นก็ศูนย์ขึ้นมึง
ไป
ครับ
อย่าขึ้นมาบอกว่าอย่าขึ้น
อืม
เออ
ก็บ่ฟัง
ครับ
ขึ้นไปจับขาถีบเล็กน้อยลงปาด้
โอ
จนได้ฝันจนตกใจโอ้ใจดำใจอีหยังเท่านั้น้
โอ ถีบเด็กน้อยลงตกต้นไม้ควน
ไว
อืม
เลย
ไวไวปรากฏว่าปิวแว่งแว่งมันสูงหลาย
โอ
เออ
ต่ำลงที่ตมฟงพัก
้
โอ้ยตายแล้วบาดนี้
อืม
เฮ็ดจังได๋เนาะมีความผิดแล้วผมว่า
เออ
อืม
จังได๋ก็ลุกโพโวพี่เวขึ้นแล่นแต๊กไปอาดล่ะ
เออ
เออ
บ่ตายมันก็สิบ่มีศูนย์ตัว
อืม
เนาะบ่ตายติไปได้อยู่ติ
เออ
เนี่ย
อืม
อืม
โอ้พ่อก็เลยคิดว่าเก้าหกนี่อาจจะลงล่างบ่พ่อ
แม่นถีบจังน้อยลงล่างเด้
อืม
อ่า
ขึ้นไปสองคนมันสิเป็นสองอยู่บ่
จักแล้วล่ะ ขึ้นไปสองคน อยู่ล่างสอง ตกมาผู้เด็กน้อยตกมาผู้เดียว ขี้ตมนี่
เออถีบถีบถีบลง
เออ ขี้ตมนี่ปกติแล้วมันเป็นอิหยังครับพ่อ
เออมันก็เป็นสองเดี๋ยว
อืม ขี้ตมอะ
เออ
เออ
เป็นสอง อืม บาดนี้แล้ว บาดนี้แล้ว ขึ้น
น้ำดิน
เออ ดินน้ำลมไฟ
เออน้ำก็คือหนึ่ง
เออ
ดินก็คือสอง
เออ อืม ดินน้ำลมไฟ
อ่า
อืม ธาตุสี่อยู่ข้างล่าง เอ้า
สี่หนึ่งสี่สอง
ครับ
อ่า
แต่ให้มากกับพี่แล้วสี่สองพี่แล้ว
สี่สองบ่พ่อ อืม
ก็ขึ้นไปสองคน
งวดนี้สิบ่มีบนบ่พ่อ
ฮะ
สิบ่มีบนบ่งวดนี้
บนมันก็จะเป็นสี่หนึ่งสี่สองนี่ล่ะ
โอ้
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่น
อืม เอา เอาบนล่างลงไป อืม บนบวกล่าง
คิดว่าสิเข้าอยู่ที่เลขนะ
โอ
ครับ
้
อืม
ฝันจังซี่ติ
แม่น
อันพ่อว่าฝันว่าเห็นเฮือนนี่นะ
นี่ก็
ขึ้นไปนอนเทิงเฮียน
ครับ ตอนเฮือนนี่นะ
มันก็เป็นเจ็ดแต่ก็เคยเป็นแต่มันบ้านหลังนั้นเคยไป
เออ
แต่เก่ามันออกเก้าหกเลยดิ
โอ
เออ
้
เออ เอฟ ซี
เออ
มาสุดหนึ่งฝันว่าจะไปบ้านเก่าล่ะ
อืม
ครับ
มาขอเลขกล้วยเครือหนึ่งก็อยู่หันอยู่มองแท่งน้ำตะกี้
อืม ครับ
อืม
ย้อนใต้ทรายอยู่ไปนับเบิ่งมีหกหวี
อืม เออ
อยากได้เลขไปนับอยู่ต้นกล้วยแล้วว่าซั่นดอก
โอ้
เออ
ครับผม
เราไปนับมีจักหวีล่ะหกหวีกล้วยมันเป็นหยังเก้าตัว
เออ
ก็ซื้อใส่เอาตัวออกเก้าหกนี่ล่ะ
โอ
เออ อื้ ม
ฝันว่าไปบ้านเก่านี่
ครับอืม
อืม
มันเป็นไปได้บ่พ่อเก้าเจ็ดหกนี่ อันที่ผมพูดปากว่านี่
เป็นได้
ได้แม่นบ่
เออเฮียนก็เป็นเจ็ดได้อยู่
เออ เงินเป็นเจ็ด คือบ้านเลขที่ก็เก้าสิบหก
แม่น
เก้าเจ็ดหก
หรือหกเก้าเจ็ดจังซี่มันออกซับอยู่ในหัน
หก
อ่า
เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าหกที่บ่พ่อเออ
แม่น
เอาซั่นเติมลงไปซั่นนะ
อืม
ครบแล้วบัดนี้
<laughs> ครบแล้วสามตัว
โอ้
เออ ให้ เอฟ ซี ไปตัดเล่นเอา
อืม
มันสิบ่หาบอีกบ่พ่อ
เป็นไปได้อยู่บ่
เก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดเก้า เอาหัวขึ้นหัวลง
บ่แม่น
บ่แม่นสิพ่อ
อืมบ่เข้า
เอาตัวนี้แหล้วเนาะ
แม่นเลขบ่เข้า
เก้าเจ็ดหก หกเจ็ดเก้าแล้วเนาะ ให้
แม่น
ให้ เอฟ ซี หมุนเอาเนาะพ่อเนาะ เอาแข็งๆครับ เอฟ ซี ครับ สามตัวบน สองตัวล่าง อาจจะเป็นคู่ใดอยู่บนคู่ใดอยู่ล่างก็ได้นะพ่อเนาะ
แม่น
อืม ครับ
เขาเจ้าว่าถือกี่ได้ล่ะ
อืม
เอาตั้งแต่หนึ่งหาตัวเดียวเนาะพ่อ
แม่น
อาจารย์บอกว่าเอาเจ็ดใส่แน่ครับมันหนึ่งกับเจ็ดมันคือคือกันว่าซั่นหัวมันสั่นหัวมันยาวยืดหัวมันแนวซั่น <laughs> อืมครับ
เอ้ย มันนี่ก็ว่ามัน
อืม
สี่สองสี่หนึ่งนี่แหละ
ครับผม
สองสี่หนึ่ง
เล็กน้อยตีใส่หนึ่งเด้
เออ
โอ้
ผัดบ่มีสองผัดผู้ชายสองคน
โอ
อ่า
เออ
้
มันอยู่เทิงต้นไม้แล้วพ่อบัดนี้
มันอยู่เทิงต้นไม้เนาะ
เรียกบนนั่นแล้ว
เออ
โอ้มันอยู่เทิงต้นไม้เป็นเลขบน
อืม บัดขึ้นเฮือนก็อยู่เทิงบนเทิงเฮือนอีกบัดนี้
แม่น
เอา
อ่าอย่างเนาะ
บ่ให้หนึ่งขึ้นไปนำเอาสองใส่บ่
แคปหน้าจอครับผม
แต่มันเคยออกล่างนะ
เออแม่นอีหลีเด้อเนาะอืม
โอ
เก้าหก
้
ครับผม เอ้าเป็นทั้งบนทั้งล่างใน เอ พี ตัดเอาครับ เอ พีครับ
ก็แล้วแต่สิซื้อละ
ครับผม อืม
เก้าหกนี่แล้วพ่อ
ซื้อเปลี่ยนก็ซื้อบนซื้อล่าง
ครับ
ครับผม
เอาไปเสี่ยงแล้วก็สี่หนึ่งสี่สอง
ซื้อเลขว่าเป็นน่ะซื้อแต่ล่างออกบนซื้อบนออกล่าง
เออ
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 บ่มีโอกาสได้ซื้อดอก
ครับอืม
ครับผมเอา
ซื้อเอาคักๆครับ
เนาะ
เอ พี ครับอืม
งวด
เก้าหก
ท้าย
สี่หนึ่งสี่สองนี่เรื่องมหาเฮง
เขาบ่มาขายให้ดอก
เออส่ง
ปี
มันเป็นหยังบ่เจ้ามือก็บ่มาขายให้
ท้ายปี
ลง
เออ
โอ้
ท้าย
ส่งเก่าส่งท้ายปีเก่าต้องต้อนรับปี
ปีใหม่น้ำกันครับผม
มีแต่ลอตเตอรี่
ใหม่เนาะอืม ครับผม
อ่า
อืม
ได้
หยิบไปแล้วบ่พ่อลอตเตอรี่
ฮะ
พ่อหยิบตัวไหนเก้าหกหรือบ่คือสี่หนึ่ง
เก้าหกบ่มี
โอ
เก้าหก
เอา
้
บ่มี
แล้วว่าซั่น
ที่
อืม
ได้ตั้งแต่หนึ่งสี่กับสี่หนึ่ง
โอ
อ๋อครับเอาได้สองตัวนี้ครับ
้
เอฟ ซีสี่หนึ่งเป็นรองครับ
ซื้อกลับไปอยู่
เอฟ ซี ครับ
สี่หนึ่งหนึ่ง
อ่า
อืม
สี่สี่สองสองสี่
ครับผม ครับผมกลับเอาเด้อ เอฟ ซี ครับคันกลับให้ก็สิหลายเนาะครับเนาะกลับเอาเองรถครับ
สี่สองก็ได้อยู่
ฝากต้อนเด้อพี่น้อง
อืม
เอฟ ซีโอ้
ครับผม เอา
ขอให้เฮงๆปังๆครับ
ตัดเนี่ยละเก้าหก
ครับผมอืมครับเอาให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยครับเอฟซีครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะอ่าพ่อหมอให้แนวทางไว้ครับ
เออ บ่มั่นใจปานไหนเจ็ด อ่า อ่าโชคดี
เอฟ ซี ครับผม
เอฟซีให้มีโชคมีลาภ
สาธ
สาธุสา
ุ สา